สวัสดีครับ ช่อง torry Sniper ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับมากันอีกครั้งนะฮะกันใน Vehicle Legends ซึ่งผมก็หายจาก map นี้ไปนานพอสมควรนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาแต่งมอไซค์คันใหม่กันนะฮะ ซึ่งมันก็มีรูปทรงที่สวยงามนะครับทุกคนฮะคันนี้เลยนะ Suterusu R หกห้าศูนย์ทำไมมันออกเสียงยากจังครับเนี่ย ในชีวิตจริงมันก็น่าจะเป็นคาวาซากิ หกห้าศูนย์ อะไรแนวๆนี้ใช่หรือไม่ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะ แต่คันรูปทรงเขาเนี่ยมันดูคุ้นหน้าคุ้นตามากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะครับ คันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ แล้วเขาก็ remodel เข้ามาใหม่นะ ในชีวิตจริงเหมือน Honda ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ เลยนะ หรือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ก็ได้นะ อย่างเท่นะครับ ดูดิ Honda ชัดๆ แต่คันนี้ผมว่า Suzuki ชัดๆ ในคราวเอ้ย ในวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าคันนี้แต่งซิ่งกันนะครับ ซึ่งผมซื้อไปแล้วนะ สามแสนห้าหมื่น นะฮะ มันก็ไม่แพงนะครับทุกคน รถโมเดล สองพันยี่สิบ top speed สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย สองจุดห้า วินะครับ braking โคตรจะไม่ดีนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ handling ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โคตรจะไม่ดีนะ เอาละเดี๋ยวก็ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ทุกคนสวยมากนะฮะ มีน็อตนะฮะชัดเจน มีโครงเป็นสีเขียวนะครับ ปั๊มเบรกอย่างเท่ฮะ แล้วก็จานเบรกนะครับ มี arm นะฮะ มีที่พักเท้า มีท่อนะครับคือ detail ดีมากนะฮะ ล้อแม็กครับ ท่อนี้ลอดจากเครื่องลงมาหม้อน้ำและเรือนไมล์เป็นไงฮะ นี่ไมล์ดิจิตอลนะครับ เป็นสีด้วยนะครับ full color โอเค เดี๋ยวไปดูตัวจริงข้างนอกกันครับ เอาละฮะ เราก็มาสตาร์ทเครื่องกันนิดนึงฮะ อ่านแล้วเสียงเครื่องเหมือนรถคันเก่าเลยนะ ที่เราเคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ ทุกคนเสียงเหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเอ่อไปลองความแรงเครื่องเดิมของเขาใน drag กันสักนิดนึงนะว่าจะได้กี่วินะฮะ แล้วก็เปรียบเทียบกับเราแต่งซิ่งแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มเพิ่มไปกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคน เมื่อกี้ผมพูดว่าลง drag แต่ผมพูดผิด เราจะดูความแรงของเครื่องเดิมกับเครื่องแต่งใช่ไหมเออเราก็ต้องมาลงไฮเวย์นะครับ และนี่ก็อยู่ในไฮเวย์นะฮะ เดี๋ยวดูความเร็ว top speed นะครับ คันนู้นโคตรแรงเลยนะ Dodge ฮะ เหมือนเขาทำใหม่อะทุกคนลองไปซื้อใช้นะ เห็นแวบๆนะครับตอนออกตัว โอเคฮะ นี่คือเครื่องเดิมเราก็เห็นในโชว์รูมแล้วนี่หว่าว่ามันแรง สามห้าห้า ผมไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามันทำเวลาไปกี่วินะครับ ผมว่ามันค่อนข้างนานเหมือนกันแหละ สามสิบห้า ได้ไหมไปฮะนี่ฮะ จบไป สามสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง นี่ทุกคนคุยนอกเรื่องโบครอบบ้านะคันนี้นะ มันเร็วแล้วก็ควบคุมมันดีขึ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งซิ่งกันเลยครับ เอาละฮะ มาใส่ยางกันก่อนครับ ยางเดิมโคตรจะลื่นฮะ ใส่เป็นเลสท้ายครับ หนึ่งหมื่น เรียบร้อย แล้วก็ performance upgrade นะครับ Force Induction มอไซค์ติด Supercharge นะฮะ ใส่มาแล้วฮะ หกหมื่น ระบบขับเคลื่อนเปลี่ยนได้ด้วยนะ ตอนนี้ขับเคลื่อนล้อหลังฮะใช้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ โอ้โห อย่างเวอร์ใช้ขับเคลื่อนสองล้อทั้งทั้งที่ตรงนี้ไม่มีชุดส่งกำลังนะล้อหน้านะ Engine นะฮะ อัปเกรดเป็น แปดหมื่นห้าพัน เครดิตนะครับ Engine Upgrade สี่ และสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่สุดท้าย รองสุดท้ายครับ โปรเบรก สี่หมื่น ฮะ จะได้ควบคุมดีๆ เบรกดีๆครับ แล้วก็ Transmission Pro Transmission ฮะ สามหมื่นห้าพัน เครดิต โอ้โห เรียบร้อยครับ Performance ของเขา เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Appearance นะฮะ โอ้โห ทุกคน รายละเอียดแต่งได้เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสี paint กันก่อนเลยฮะ ว่าเราจะเอาเป็น Material สีทองไหมฮะ นี่รถทองนะครับ หรือจะเลือกใช้เป็น color แดง ซึ่งจะต้องเอา Material ออกก่อนนะ เป็น glossy เงาเงาฮะ แดงเขียวนะ เหลืองเขียวดีกว่ามั้งเนี่ย โอเคครับ นี่สีนี้เลย เหลืองเขียวนะ สวย แล้วก็ไปกันต่อที่ secondary นะครับ โอ้โห ทุกคนครับ มันเปลี่ยนสีสองได้นะฮะ ก็คือสามารถทำเป็นสีเหลืองทั้งคันได้นะแบบนี้เนาะเฮ้ยอย่างเฟี้ยวหรือจะโครงแดงก็ได้นะฮะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ แต่สีเขียวเขามันก็เท่ดีนะครับทุกคน และล้อเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ อ๋อ ล้อเปลี่ยนสีได้นะฮะ อาจจะเอาเป็นสีแดงก็ได้นะฮะ สีม่วงนะฮะ โอเคประมาณนี้ ล้อมีสีสองด้วย ลองดูสีเขียว สีขอบไงทุกคนไปประมาณนี้นะฮะ อันนี้แต่งให้ดูสีไปก่อนนะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาจริงนะทุกคน demo demo อันนี้หลอดไฟสีฟ้านะครับ underglow ก็สามารถใส่ได้เหรอฮะเนี่ย glow on นะครับ ลองใส่ดูนะ แล้วก็สีกับสีแดงโอ้โหมันก็จะแบบออร่ามันจะดูดุๆนะทุกคนครับ หรือจะดูเป็นสีฟ้าสว่างนะฮะในเอ่อสีเขียวล่ะ สีขาวนี่ก็จะสว่างนะฮะ ผมว่าสีแดงเนี่ยดูโหด เอาละครับ ต่อไป tire smoke ก็ได้นะ สีแดงก็ดีฮะ เรียบร้อยครับ สีแดงแล้วก็ spring color นะ สีชมพูเลยไหมล่ะ ชมพูสว่างนะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือ demo ของเรานะทุกคน เอาละแต่งได้เยอะมากนะ ในส่วนของ Appearance หรือสีต่างๆนะ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนาะปิ้งโอเคครับทุกคนฮะ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงฮะ สวยไหมครับ ก็สิ่งที่ผมได้ทำการเปลี่ยนสีลงไปก็มี body นะครับ ชุดแรกก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ชุดที่สองตัวโครงผมก็ทำเป็นสีเหลืองฮะ ไฟหน้าสีฟ้านะครับ แล้วก็ล้อแม็กสีเขียวสะท้อนแสงฮะ แล้วก็สีขอบมันจะออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ สีขอบแม็กก็มีเท่านี้แหละฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สีโช้คครับ สีเขียวครบแล้วครับทุกคนฮะ สี Underglow ผมไม่ได้ใช้นะ เวลาออกไปวิ่งแล้วมันไม่สวยครับทุกคน ก็เลยกดปิดสี Underglow ไว้นะฮะ แต่สีควันใช้อยู่ รู้สึกว่าจะเป็นสีส้มมั้ง ก็เดี๋ยวออกไปลอง test กันเลยครับ มาแล้ว โอ้โห ทุกคนดูดิ สวยปะ detail ดีเวอร์นะครับ ลอง burn ยางได้ไหม ไม่ได้ดิ เราขับเป็นขับสองแล้วนี่ โอ้โห เป็นยังไงครับทุกคน ต้องลองเบรกดูนะฮะ ว่าควันเป็นไง สีส้มนะฮะ เดี๋ยวไปลง highway race กันครับทุกคน เจอกับคันเดิมนะครับทุกคน เจ้า Dodge Charger ฮะ คันนี้มันแรงนะนี่ฮะ ดูกันครับ ใครจะเป็นผู้ชนะฮะ สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเรา ตอนออกตัวล้อหน้าหมุนด้วยนะฮะ ดูนโอ้โห ทุกคนครับ แค่เขากดในตัดทีก็ทิ้งห่างเราเลยฮะ กินเราไปเยอะฮะดูนโอ้โห ทุกคนอย่างแรงนะ สามร้อยแปดสิบเก้านะครับ โอ้แรงนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ก็สู้สู้รถสี่ล้อไม่ได้แฮะ สามร้อยแปดสิบเก้าอัดในโตน่าจะมีสี่ร้อยหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ครับเต็มที่แล้วครับทุกคน สามร้อยเก้าสิบ แต่สูสีกับเจ้า Dodge Viper นะ จบไปแล้วครับที่สองครับทุกคนฮะ สามสิบสองจุดสามสาม วินะครับไม่รู้เขาจบไปเท่าไหร่นะมันไม่ขึ้นให้ดูแฮะอ่ะดูอีกทีแล้วกันครับ ขออีกทีแล้วกันนะโอ้ขอเอาตัวแบบจริงจังฮะ จริงจังฮะมุมกล้องต้องมาฮะไมค์ดิจิตอลต้องโชว์ฮะ โอ้ยมันไม่ได้เลยทุกคนมุมเพี้ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคครับ โอเคครับสองร้อยสี่นะฮะในในเรือนไมล์นะฮะ สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับนั่นคือ mile per hour นะครับแต่สามร้อยแปดสิบเก้านั่นคือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนฮะ ตูนสามร้อยเก้าสิบนะครับ top speed ตึงๆ ทำยังไงจะให้มันสี่ร้อยได้ด้ จบไปครับที่หนึ่งแฮะเขาไม่ได้แข่งกับเราหรือเปล่านะแต่ผมว่าเขาก็แข่งนะเอ่อ สามสิบเอ็ดจุดสองสาม วินะครับซึ่งรอบที่แล้วเขาทำไป สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด ครับทุกคนถือว่าเราชนะเขาเพียงเสี้ยววินะครับยูฮูโอเคเดี๋ยวไปดู drag race กันบ้างครับผมสี่ สาม สอง หนึ่งล้อหน้าหมุนล้อแล้วตูนสับยกครับ ตูน เอาดีสับไปดีในตรัสออกท่อหลังครับ มันยังไงครับมุดดินครับ เจ็ดจุดแปดสี่ วิครับทุกคนแรงไหมฮะก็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 น่าจะแรงแหละเนาะตูนตูนตูนโอ้โหมันเซ็งว่ะมันเซ็งว่ะมอไซค์อ่ะตูน ดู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 โอเคขอขึ้นเนินดินโอ้โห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 ดูดิทุกคน หมุนมันยูโอเลยว่ะแงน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 มาแล้วครับรถแงนมาแล้วครับทุกคนแงน เด็กแว้นซิ่งมาแล้วครับทุกคนครับ แงนโอ้โหเอาวะเอาวะ อะไรวะเนี่ยหมุนมันยูเอฟโอเลยฮะอย่างโหดฮะแว้นสมัยนี้ครับส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยเอาละฮะทุกคนครับผมก็ลองได้แค่นี้แหละฮะดูรายการโจ๊กเกอร์แฟมิลี่มาพี่แจ๊ดเล่นโคตรฮาโอเคครับทุกคนฮะโอเคครับผมยูฮู ตุ้มโอ้โหเป็นยังไงแล้ว <laughs> เออมากันต่อครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปที่ประภาคารดุมดุมดุมลงไปที่ประภาคารนะฮะ ควบคุมยากนิดนึงครับทุกคนโอเคซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับโอเคครับในโตรในโตรฮะ จะขึ้นได้ไหมนะ สองร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบสามร้อยไปดิยูฮู ดุมดุมโอ้โหตีลังกาด้วยนะ <laughs> เอออย่างเด๋ออย่างแรงนะฮะ เป็นยังไงล่ะ เอาละครับทุกคนฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเจ้าคันนี้นะ ก็ชื่ออะไรนะ Suterusu R หกห้าศูนย์ นะครับอืมก็ในชีวิตจริงก็คาวาซากิแหละ ก็ลากันไปด้วย Around the Map นะครับ เห็นเขาว่ามันตึงใน Around the Map นะนูนก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจบไปกี่วินะครับผมเฮ้ยต้นไม้ แล้วอย่างนี้มันจะตึงใน Around the Map ได้ยังไงฮะส่วนต้นไม้ไปแล้วครับนูนนูนโอเคครับ ขวาหน้าฮะโอ้โหมันขับยากแค่ทุกคน แต่ผมเห็นมีคนขับโคตรเทพเลยนะ เอาวิ่งเอ่อน่าจะต่ำกว่าหกสิบวิอ่ะใช้เจ้าคันนี้โคตรเร็วนะฮะ ผมทำไม่ได้นะ ไม่ใช่แนวสำหรับผมอะโอเคฮะ เรื่องนั้นช่างมันก่อนฮะ จะเข้าเส้นชัยแล้วครับทุกคน bye bye แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมกด Subscribe Like Share and leave comment down below กันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ไว้เจอกันครับผม